ไลฟ์กันยาวๆนะวันนี้นะจนถึงเย็นเลยนะถ้าไม่เสือกหิวข้าวซะก่อนนะพี่นะ มาสวย ต่อไหมสวยงาม ไหลมายาวๆสวยช็อตนี้สวย มา โอ้โหพี่หนุ่ยเอาเรื่องว่ะพี่คอมโบชุดเดียวแตกแสน พี่หนุ่ยขอเกมค็อกเทลมาแต่เช้าแตกแสนเลยพี่ ใครที่อยากจะตามนะค็อกเทลมาพี่ดูยัดแค่โอ้โหสุดจัด เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนดูพี่ดูมาเล่นให้ดูเล่นยังไงให้ได้เงินนะพี่นะ ฝากกดหัวใจกันด้วยเข้ามาแล้วดูพี่โอ้โหเปิดหัวเกมแรกเพิ่งตื่นยัดเก้พี่หนุ่ยขอเกมมาพี่หนุ่ยโอ้โหเอาเรื่องไปตามกันได้เลยพี่มา โอ้โหเฮียแม่งเงินรางวัลหมุนช้าชิบหาย โอ้โหดอกนี้124,000ไอ้เหี้ย ค็อกเทลเหรอครับโอเคจัดไป ใครที่เข้ามาแล้วนะฝากกดหัวใจให้ด้วยนะอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะพี่นะ มา คอมเมนต์ขอเกมกันมาได้นะพี่นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะพี่นะ
ความเคลื่อน ไหว คอยห่วงใย อยู่ใกล้ๆสายตา
มาไปกันเลย
เห็นน้องอัปเดตโปรไฟล์น้ำตาก็ไหล ออกมา
10หมุนก่อนพี่หนุ่ยนะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะมา
น้ำตาได้โตนกันลา สา โอ เป็นได้แค่
เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะพี่นะฝากกดแลกดแชร์หน่อยนะพี่นะฝากกดแชร์หน่อยนะ คนละแชร์ยังดีพี่นะ โอ้10หมุนนั้นไวเหลือเกินเหรอพี่มาเดี๋ยวผมจัดให้ ซื้ออะไรวะ15,000เลยเหรอพี่ไม่ซื้อนะขอไม่ซื้อนะพี่นะมา50ไม้50ไม้ไม่มานะขอย้ายเกมนะพี่นะอะไรเนี่ย เพิ่งเริ่มเองก็เข้าแล้วพี่หนุ่ยใครขอค็อกเทลมาพี่หนุ่ยโอ้โหมาว่ะพี่ ไหลมาสวยโอ้โหไม่ต่อพี่ พออัพเตะขึ้นมา200มาเลยว่ะพี่หนุ่ยนะ ก็กราบสวัสดีพี่ทุกคนนะทั้ง24ท่านนะพี่นะ กราบสวัสดีด้วยนะพี่นะ คอมเมนต์ขอเกมพูดคุยกันมาได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะพี่นะฝากกดหัวใจด้วยนะ โอ้โหเข้ามาถึงก็เอาเลยว่ะพี่ ขอค็อกเทลมาแม่งเอาเลยว่ะพี่หนุ่ย สุดจัดนะพี่ตามมันได้นะพี่นะมาแล้วนะค็อกเทลนะหมุนแรกก็มานะแม่ง up bet เป็น200ว่ะแม่งเอาเลยว่ะเอาเรื่องเว้ย มาเป็นต่อ สวยไหลไหม ไหลมา ไม่ต่อพี่โอ้โห ค็อกเทลมาแต่เช้าเลย ใครที่อยากจะตามนะกดโปรไฟล์ที่ลิงก์ได้เลยนะมีลิงก์อยู่ที่โปรไฟล์นะไหลสวย เอาเรื่องโหพี่หนุ่ยขอค็อกเทลมานะเปิดเกมแรกนะเปิดหัวดีมากเลยพี่ เอาเรื่องว่ะพี่ อีกตัวเดียว ไหลต่อไหม scatter มาอีกตัวเดียวโอ้เลยว่ะพี่เอ้ยหยุดหยุด โอเคพี่ โอ้โหหมุนซ้ำหมุนซ้อน ขอค็อกเทลมาเอาเรื่องมาพี่นะมาตามมันได้นะใครที่อยากจะตามเว็บเดียวกันนะกดที่โปรไฟล์เลยนะพี่นะ โอ้โหพี่หนุ่ยเอาเรื่องว่าขอเกมค็อกเทลมาเกมแรกเปิดหัวนะเอาเลยนะ สวย ไม่ต่อพี่ อีก9หมุนไป เมื่อกี้หมุนโชว์ให้มันไป bet 50 10รอบไม่เอานะพอเปลี่ยน bet เป็น200มันเอาเรื่องนะ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทั้ง14คนดูด้วยนะพี่นะ เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะฝากกดติดตามนะสำหรับใครที่เข้าใหม่นะไลค์กันยาวๆนะวันนี้นะจนถึงเย็นเลยนะถ้าไม่เสือกหิวข้าวซะก่อนนะพี่นะ มาสวย ต่อไหมสวยงาม ไหลมายาวๆสวยช็อตนี้สวย มา โอ้โหพี่หนุ่ยเอาเรื่องว่ะพี่ combo ชุดเดียวแตกแสน พี่หนุ่ยขอเกมค็อกเทลมาแต่เช้าแตกแสนเลยพี่ ใครที่อยากจะตามนะค็อกเทลมาพี่ดูยัดแค่โอ้โหสุดจัด เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนดูพี่ดูมาเล่นให้ดูเล่นยังไงให้ได้เงินนะพี่นะ ฝากกดหัวใจกันด้วยเข้ามาแล้วดูพี่โอ้โหเปิดหัวเกมแรกเพิ่งตื่นยัดเกมพี่หนุ่ยขอเกมมาพี่หนุ่ย โอ้โหเอาเรื่องไปตามกันได้เลยพี่มา โอ้โหเฮียแม่งเงินรางวัลหมุนช้าชิบหาย โอ้โหดอกนี้124,000ไอ้เหี้ย
วันนี้มันโสดพร้อมเขา จ้า ไม่ต้อง ลากันเลยนะ
สวย
มีไหมคะ มีไหม
ไหลไหมสวยจังหวะนี้
โสด
ไหลมา สวย สวยงามต่อไหมเคมาช่องสองโอ้ไม่ต่อทุกคน ไปต่อเคมาช่องสอง โอ้เคไม่มาช่องสองให้ โอ้10เต็มจอสวยเลยช็อตนี้ scatter อีกตัวเดียว เกมแมวได้เลยพี่เกมแมวเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวผมไปเล่นให้นะพี่นะเกมแมวรอสักครู่นะพี่นะ โอ้ scatter ไม่มาว่ะทุกคน ต่อไหมไม่โอ้โหเคตัวช่องสองไม่ลงให้ว่ะ มาไปกันต่อพี่ โอเคนะพี่นะพี่อะไรเนี่ยชากิอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวไปต่อให้นะเกมแมวนะพี่นะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะพี่นะฝากกดติดตามกันเลยนะกดหัวใจให้ด้วยล่ะ ก็ใครที่อยากจะตามนะค็อกเทลนะเกมแรกเปิดหัวมาก็แตกแสนเลยนะทุกคนนะไปตามมาได้นะกดที่โปรไฟล์นะอย่าลืมบอกพี่แอดมินนะว่าจากช่อง TikTok นะ ฝากกันด้วยล่ะมา เอาเรื่องค็อกเทลไม่ยังแตกเงินไหลอยู่เลยพี่นะโอ้โหไม่ยังไหลอยู่เลยว่ะพี่ ไปกันต่อ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะพี่นะกดติดตามไว้เลยนะพี่นะไลฟ์กันยาวๆมาเล่นให้ดูนะพี่นะ เล่นให้ดูเล่นยังไงมันได้ตังค์พี่มา สวย อีกสองหมุน สวยต่อไหมอ๋อไม่ต่อแล้วไป